นี่ ซั่วแล้วแล้ว เทเลย มา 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 โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> อิ๊ว น้ำลายไหลนะจ๊ะ ทำแบบง่ายๆ นะคะ ซั่วแบบง่ายๆ เลยนะจ๊ะ เครื่องมีในครัว จัดเลยจ้า เข้าครัวคือเก่าคือเดิม ไป วันนี้ยำเหมือนเดิม ปรุงรสทั่วไป ปรุงรสอันบักหุ่งเฮานี่แหละค่ะ อันนี้ขนมจีนนะคะ ขนมจีนลวกนะจ๊ะ ขนมจีนแห้งค่ะนะ มื้อนี้ก็มีกุ้งสดกับกุ้งสุก ลวกไว้เรียบร้อย ใส่ลงไป อันนี้กุ้งสดใส่ลงไป ทานตะวันเราคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะ ใส่กล่องไว้ตัดเมื่อเช้า หวาน น่ากินเด้อ อันเขาเจ้าว่าตำทานตะวันก็มีเด้อค่ะ ยังบ่ทันทดลองเทื่อ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ค่อยว่ากัน แล้วก็น้ำปลาเหมือนเดิมนะคะ ไป จวดจัด ใส่ลงไปตามชอบเลยนะคะ คนโคเล่โคเล่ ทั้งกุ้งสุกกุ้งดิบ มื้อนี้ คนโคเรโคเร นี่ ซั่วแล้วแล้ว เท มา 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 โอ้ย น้ำลายไหล <laughs> อิ๊ว น้ำลายไหลนะจ๊ะ ทำแบบง่ายๆ นะคะ ซั่วแบบง่ายๆ เลยนะจ๊ะ เครื่องมีในครัว จัดเลยจ้า มา ซั่วข้าวปุ้น กุ้งสด กุ้งสุก กินกับทานตะวันเฮาคือเก่า มา มาเลย ไม่คิดอะไรมาก คนอื่นเขาจวดแนวอื่น เขาจวดเป็นน้ำๆ แต่ส่วนหนูนานี่ ขอจวดเป็นผักละกัน แซ่บกรอบอร่อย เพิ่งตัดเมื่อเช้า บ่เว้าหลาย ข้าวปุ้นเป็นข้าวปุ้นแห้งนะ อยากกินยามใดก็ต้มยามนั้น ขออนุญาตใช้มือเด้อ ใส่ช้อนบ่คัก กุ้งลวก ต้นทานตะวันอ่อน กินกับอะไรก็อร่อย อยากลองปลูก มีวิธีให้เบิ่งอยู่ในคลิป แล้วก็ อยากได้เมล็ดพันธุ์ไปเพาะ จัดเลยจ้ะ